อันนี้ให้ถ่ายท่อทำไมเนาะจะทำอะไรด้วยนี่
ครับ
ฮะ ให้ถ่ายรูปตรงท่อทำไม ฮะ
<laughs> เอาให้ดูทรงว่ามันต่างกัน
ว่าเราจะแล้วเราจะเอาอะไรครับ
เอาท่อ JAME
เจมนี่
ครับ
เอาลองดูว่าหน้าตาจะเป็นยังไงเจมอ้วนนี่อ้วนจัง อะไรหัวเป็นอะไรบ้าง ได้เลยนี่
ไม่ มันหวาน
หนูโดนปลดไปแล้ว เอ๊ะแล้วไอ้น็อตท่อเป็นยังไงบ้าง ฮะ น็อตท่อเป็นยังไงบ้าง
น็อตท่อมันกลาง
เจ้าของครับ เปลี่ยนท่อแล้วเปลี่ยนอะไรด้วยครับ
สเตอร์ค่ะ
โซ่สเตอร์ด้วยเนาะ เอาสีอะไรครับโซ่ไอโซ่
สีเดิมนี่แหละค่ะ
สีเดิม อันเดิมสีอะไรเนาะต้องดูก่อน อันเดิมสีอ๋อโครเมียมสีชุบ
แกะไม่ได้
ช่างท่อใส่ได้หรือยังครับ ฮะ
กำลังใส่อยู่ครับ
ครับผม มันห่อได้ยัง นะครับวันนี้เราปิดประตูซ่อมนะครับ กลัวลูกค้าจะมาอีกเลยปิดประตู <laughs> คนละทรงเลยนะครับสำหรับ JAME กับหนูนะครับ โอ้หนูเป็นยังไงนะ หนูเป็นยังไงนะเมื่อกี้
หนูมันอ้วน
อ้วนแล้วสั้นเนาะ
ครับ
JAME รู้สึกว่าทรงจะสวยกว่าเพรียว แต่ดูเสียงก่อนนะครับว่าจะเป็นยังไง
ดูผมทำคือ
เพิ่มเติมครับไอ้ปลอกเร่ง กับโซ่สเตอร์นะครับไหนดูโซ่สเตอร์หมุนร้อยดูหน่อยสิ เป็นไงบ้าง เป็นยังไงบ้างครับหมุนแล้วรู้สึก <laughs> ยังไงลองทำมือมาสิ โอเค flow ไหม รู้สึกเบาหรือ flow ป่ะหรือไง
150 G
โอ้โห อ่ะที่เพิ่มเติมสำคัญก็คือท่อ JAME ฟังเสียงหน่อยครับสตาร์ทหน่อยสตาร์ทไม่เป็น ไม่ใช่มือนี่
โอ้โหลูกใหญ่
รั่วรั่วปิดรูหน่อย นอนไม่รั่วหรอกปล่อยปล่อย ไหนเจ้าของจะสัมภาษณ์อยู่ไหน
นู่นครับเจ้าของอยู่นู่น
ไหนอยู่ไหน
นี่อยู่ฝั่งนี้ครับ ของนี่ครับ
วันนี้โทรศัพท์อันเก่าเจ้าของสัมภาษณ์นะครับ
คะ
เราต้องดับก่อน อ่ะท่อหนูกับท่อ JAME รู้สึกยังไงครับ
ท่อหนูมันโล่งๆท่อ JAME รู้สึกแบบแน่นๆท่อ
และเสียงเป็นไงท่อ JAME
JAME เสียงลั่นมาก
อะไรนะ
ท่อ JAME เสียงลั่นมาก
ชอบแบบนี้ไหมครับ
ก็ชอบ
ชอบ
ชอบชอบ
<laughs> ตำรวจก็ชอบด้วยนะครับ
ตำรวจชอบ ไปเมืองก็น่าจะชอบเหมือนกัน
หาตังค์ให้ตำรวจใช้
โอเคตกลงวันนี้จะไปบุรีรัมย์ใช่ไหม
ใช่
ใช่ค่ะ
ครับผม เดี๋ยว บอกตำรวจให้รอ
โอ้ ดักเรา
<laughs> อ่ะโอเคนะครับ
แล้วไม่ใช่
มาใส่
ฮะ ไม่รู้เหรอ
ไม่รั่วแล้ว คราวนี้เพิ่มเติมนะครับคือท่อ JAME โอ้ยยางแล้วก็ยาง โทรศัพท์นี่ไม่ชัดเลย ยางดุมนะครับ โซ่สเตอร์หนึ่งชุดแล้วก็ยางดุม ท่อ JAME พร้อมเพิ่มเติมนะครับนี่ ปลอกเร่งตัวใหม่ วันนี้ค่ำแล้วนะครับ เจ้าของก็จะไปเที่ยวบุรีรัมย์ใช่ไหม
ครับ
แค่นั้นแหละ
เดี๋ยวเอารถไปเด็กเมือง
ไปให้เขาเด็ก ขาดของเรามันของเรารวมแล้ว เอามายืนใกล้กันว่าคลิปนี้สวัสดีครับ กล้องเก่า อ่ะครับเดินทางปลอดภัยเด้อ
ค่ะ
โอเคครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
บ๊ายบายจุกรู
<laughs>